มาครับ ของแปลกครับ เจอเต่าครับ มาดูครับวันนี้พอกันวันเสาร์วันที่สิบสองไปอาจารย์มานี่ วันที่สิบสองกรกฎาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เจอเต่าครับเต่าสีทองเห็ดหัวตัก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 ครับมึงเรียกหัวมันครับ หัวทองมันยังทองครับ พื้นทองทอง คล้ายพระสมเด็จครับ เบิ่งครับมี มหาอุดครับยันแปดทิศทั้งหลังอ่านคือกันครับใน YouTube เบิ่งครับ เต่าพระสมเด็จ ตัวเดียวครับ ผู้ใดมีตัวแม่ตัวผู้นะครับนี่น่าจะเป็นตัวแม่ครับเบิ่งครับหัวมัน มาไต่ลูกไปเดี๋ยวให้โชคให้ลาภไหม เต่าเงินเต่าทองครับ เป็นคล้ายๆพระสมเด็จครับ ที่น้องเบิ่งเอาครับ
มันเป็นมาจังไหน
สีเหลืองทองครับ ขาเหลืองหัวเหลืองครับเบิ่งครับคุณยาง หาอย่างครับ เบิ่งหวยนะครับ สี่ห้าเจ็ด หรือสี่แปด มัน มีห้อยเขียนมาครับ เต่าตัวนี้มันมาจากไสกับจักครับ แต่ว่าผมกับเป็นคนมันยางมาหาผมมือเช้าครับ ยางมาพออยู่ทางครับ แต่ว่ามัน มาให้โชคลาภประจักครับ เป็นสีทองทั้งตัวครับ พื้นทองกับเหลืองอารามครับยางครับ มาให้โชคกับยางกันลูกเด้อ ยางเบิ่ง เป็นเตา หัวกับสีเหลืองอารามครับ หัวเพิ่น เกล็ดทองครับ ขาทองเล็บทองเล็บขาวครับ เบื้องพื้นทองครับทดได้เลยครับ เบื้องเบื้องพื้นทองครับ พื้นทองเหลืองอารามครับ สีเหลืองทั้งตัวครับ เบื้องนี้ YouTube เต่าพระสมเด็จเขาเขียนไว้ ผู้ใดเคยพอครับเลี้ยงจริงครับเลี้ยงแปลกหายากครับแนวนี้ ใครมีตัวแม่ตัวผู้ก็มาติดต่อได้เลยครับ นี่ครับเพิ่นยางมา เต่าสีทองครับ เดินเร็วครับ เดินไป เพิ่นจะกินยังครับเป็นอาหารเนี่ยผมก็บ่จัก ครับเต่าสีทองครับ เดินแล้วครับ
ก็กระปูแล้ว
เดินครับแต่เพิ่นเดินนี่ครับ
อันนั้นแล้ว
เพิ่นน่าจะมาให้โชคให้ลาภครับนี่เดินมาพอกันระหว่างทางครับรถมาผมเลยจับเพิ่นเอาไว้ เบิ่งครับ แข็งแรงนี่ครับ อย่าให้กินผักบุ้งให้กินนะครับ สีทองครับโต ตัวสีทอง หาไม่ได้ครับในประเทศนี้ เป็นพระสมเด็จครับรอบๆตัวเลยครับ เบิ่งพี่น้อง หยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดหยุด หยุดก่อนฮึบ แต่ว่ากันย่างดีครับ ข้าวถอยออกลูกถอย
เอา เอานอนที่หัวเด้อ
เบิ่งครับมื้อแรงผมจะนอนฝันเอาเลข เลขก็มีอยู่ครับอยู่หลังเพิ่นเป็นเลข สี่ห้าเจ็ดเบิ่งบ่ชัดครับเป็นครับ
เสร็จเลย
ได้เบิ่งกับเบิ่งเอานะครับเลขมาน้ำตัวมันครับเป็นคล้ายๆเลขห้าเลขแปดครับนี่เลขสี่ให้เลขเจ็ด เลขแปดพอย้องเบิ่งว่าเลขห้าครับ เลขห้าเป็นสี่ห้าเจ็ดตัวนี้เลขเจ็ดอยู่ท้ายนี่ แล้วก็สี่แปดเจ็ดอยู่นี่ครับประมาณนี้น่าจะให้โชคให้ลาภครับเพราะว่าผม ช่วงนี้ก็ดวงขึ้นครับเฮ็ดหยังก็พอได้อยู่ค้างัวขายควาย ได้ทุกอย่างครับ ซื้อหวยก็ถือมาติดต่อกันหลายงวดครับ นะครับหัวเถียงทองครับอาราม ตกลูกตก อาจจะไม่ให้โชคครับ ผมขี่รถมานะมันเศร้ากับพ่อมันเลยครับ จุดยศ เบิ้งครับตัวเพิ่นสีทองพระสมเด็จครับรอบโต มา ให้เสี่ยวซ่านเลี้ยงเต่ากะมาเบิ้งกันได้ครับเต่ามาเบิ้งได้ ให้มาเบิ้งได้ครับตัวจริง อยู่บ้านใหม่เจริญหมู่เจ็ดตำบลนาสมัยอำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานีครับ เบิ้งครับเป็นรูปพระสมเด็จคักๆครับ
โอ้ยพี่มานี่พี่มานี่พี่มาพี่มา
ยังดี แข็งแรงดีครับ เป็นรูปพระสมเด็จเต็งๆครับนี่ ชัดเจนครับผมก็ไม่เคยเห็นเกิดมา เที่ยแรก เที่ยแรกในชีวิตครับเบิ้ง มี
โอ้ยเตือนมายันมาเบิ่งเต่าทอง
ยันมหาอุดทั้งหลัง เรื่องครับ
มันเห็นแล้ววะน่ะ
สดๆเป็นๆมีองค์น้อยมีครับองค์ใหญ่ก็มีครับธรรมชาติของเพิ่นครับ
ใช่เกาะ
เป็นธรรมชาติของเต่า
เหี่ยวบอลเหี่ยวใส่บอลเอาลูกมามันต้องเหี่ยวอยู่นอก
แต่ว่าธรรมชาติสร้างขึ้นครับ ตอนนี้ก็เป็นสมเด็จองค์ใหญ่ครับพื้นทอง
ว่าสิแก้สูงมันบ่ทัน
เป็นสมเด็จองค์ใหญ่สีเหลืองอลามครับ เกล็ดทองเล็บทอง หัวทองเหลืองงามครับ เป็นบุญผลาครับที่มาให้โชคลาภ แต่ว่ากสิ เลี้ยงมันอย่างดีครับ ผู้ใครรู้ทั้งเตากระทักมาเลยครับเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ดโทรมาได้ครับ
แหลมแหลม
หรือที่ช่อง YouTube ผมก็ไปเบิ่งครบเครื่องเรื่องวัวครับใน TikTok ก็ เป็น ครบเครื่องเรื่องวัว TikTok ใน YouTube พวกงานเมืองอุบลในหยอง Channel ครับคอยเบิ่งเลยครับเบิ่งหัวมันติเตะตัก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 ครับเต่าทองครับ เดินนะครับ ยายจันด้วยเนี่ย เบิ่งเพิ่นเดินครับมันจะตกลูก ตกตกตก
มื้อเช้าคนเบิ่งหลายๆกูว่ามันเอาไผเอามาแต่ไส
เบิ่งมันที่ตก
ว้ายหัว
หัวทองครับ เคยเห็นว่ายายจันเกิดเป็นคนมา
บ่มีเลขบ่อยู่หัว
บ่มีแปดสองเลขอยู่หัว เป็นฐานทองเหลืองครับเบิ่งยายจันออกนะ เป็นพระ สมเด็จเก่าสัตว์
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมาสิตกมาเพ่มาเพ่
หาบ่ได้ครับเบิดประเทศไทยนั่นนี่โอเคครับ ใครสนใจหยังก็ทักมาได้เลยครับคุยกันได้ให้คำปรึกษาเฮ็ดแนวใดกินหยังแหน่ บอกผมนะครับผมจะเลี้ยงเพิ่นไว้เป็นประดับบารมีครับ โอเคครับขอบคุณครับผมที่ติดตาม